สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้สิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนเนาะก็ โปรวันสุดท้ายนะครับ อยากได้นะครับ ประกันเครื่องเกียร์นะครับซ่อมศูนย์เป้แถมให้ถ้าอยากได้รีบติดต่อมานะครับ โทรมาหาเป้เลยนะครับรถปียี่สิบสามนะครับรถปีเดียวนะรถปีเดียวสภาพเหมือนป้ายแดงนะครับ นี่เลยสีเทาแลมโบสวยๆดูดีมีสง่าน่าใช้ รถประหยัดน้ำมันที่สุดน่าใช้ที่สุดได้เกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้สตาร์ทด้วยรีโมทได้ด้วยนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ นี่คือออปชันของเขานะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยน่าใช้นะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้เลยนะ หาเจ้าของอยู่นะครับ ใครอยากได้ติดต่อมานะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้สีเทาแลมโบสวยๆแบบนี้นะครับ หล่อสวยน่าใช้เครื่อง Hi-Lander นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เลยนะครับแม็กเป็นซี่ตัว Y นะครับ สีเทาดำปัดเงาระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ล้อหน้าได้ดิสเบรกล้อหลังได้ดัมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกแยกกันนะครับ ซ้ายขวาครบๆหน้าใหม่ ไมล์น้อยด้วยนะครับ หน้านี้เลยนะครับ หน้าหล่อๆสวยๆนะครับ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับ หลัง สี่ จุด Parking Sonar มีให้รอบคันนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ฝากระโปรงเดิมสีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ มีทั้งเกียร์ manual แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ด้านหน้ามีกล้อง เอ ดี เอ เอส ให้นะครับ นี่ครับ มีกล้อง เอ ดี เอ เอส เป็น Adaptive ควบคุมความเร็วนะครับ ถ้ามีคันหน้าขับผ่อนแรง รถคันนี้ก็จะผ่อนแรงให้ออโต้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแน่นอนนะครับ รถสภาพสวยช่วงล่างหนึบๆนะครับ นี่ ช่วงล่างหนึบๆเลยเห็นไหมครับ อ่าบนลงบนน้ำคันหน้าได้เดิมจากโรงงานโคตรสวยนะครับ สวยจริงนะครับ น่าใช้นะครับ จอดกลางแดดให้ดูเพราะให้เห็นเลยว่ารถเนี่ยไม่มีริ้วรอยการใช้งาน ไม่ว่าไม่มีรอยตำหนิเลยสภาพรถกิ๊บๆนะครับแม็กนะครับ ตัวนี้แม็กขอบ สิบแปด เดิมโรงงานนะครับ ยางยังใหม่กิฟนะครับ ยางปีสามนะครับ ดอกหนาเป็นนิ้ว ดอกหนาเป็นนิ้วเลยเห็นไหมครับ ซุ้มล้อเดิมโช้คเดิมนะครับ ช่วงล่างเดิม ตัวเครื่อง Hi-Lander นะครับ บอกแล้วว่าเนี่ย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเขาชอบก็จัดเลยนะครับ สมัยที่มีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ มีให้ครบๆนะครับ แล้วการกันรอยก็มีให้ครบ ระบบ auto alarm ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ ฟิล์มติดมาให้รอบคันนะครับ นี่กดล็อกได้เลยกดล็อกได้นะครับ เปิดให้ดูโครงสร้างสภาพเดิมเห็นไหมครับนี่หัวโนน็อตนะครับเดิมเดิมเดิมๆนะครับ นี่สภาพเดิมกริบเลยนะครับ หัวโนน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ดูสิครับไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับเซ็นเซอร์ประตูอยู่ครบเบาะหนังเป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะครับ ได้เบาะหนัง Coolmax ไม่ซับความร้อนนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ สวยน่าใช้นะครับ โครงสร้างเดิมสีภายนอกภายในเดิมๆรถไม่เคยทำสีนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบด้วยนะครับ แอร์แบ็กมีให้ครบนะแล้วดูเบาะเบาะแถวสองเสาซีนะครับ สภาพเดิมนะครับ เบาะก็เดิมๆนะครับ สภาพก็ใหม่นะครับ ยกดูได้เลยแบบนี้นะครับ ยกดูได้นะ แล้วดูนะเฟรมแชสซีโครงสร้างเดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมเท่านั้นนะครับ ไม่เดิมไม่ดีไม่ขายนะครับคุยตรงๆเลยนะครับ ไม่มีย้อมนะครับ ไม่ขายรถย้อมอยู่แล้วนะครับ แอร์ด้านหลังมีให้สองจุด fast charge มีให้หนึ่งจุดนะครับ เป้ก็ขายตรงๆคุยตรงๆนะครับ บอกเลยนะเนี่ยครับ และราคานะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัว M ปีสามไม่สองหมื่นเจ็ดพันนะครับ ราคาตามถบเลยรถปีหกหกนะ นี่ปีหกเจ็ดนะครับ รถก็ปีเดียวเอาไปใช้เถอะครับ คุ้มนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ จุดยึดคาร์ซีทก็มีให้พลักพิงแขนก็มีให้นะครับ ตรงกลางนะครับนี่ วางได้เลยนะวางของวางของได้เลยนะครับเป็นรถปีใหม่นะครับประหยัดจากป้ายแดงไปมา สามแสน บาทแล้วโคตรคุ้มนะครับโคตรคุ้มนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ในตัวส่วนของตรงอื่นนะครับ สีสาม layer เท่ากันหมดสีเดิมโรงงานเม็ดองเม็ดอาร์โครงสร้างสวยกริปนะครับ โครงสร้างได้สวยกริปเลยนะครับ อ่ะ มาดูต่อนะครับ มาดูต่อนะ ด้านท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะนี่เห็นไหมครับเดิมๆล้อหลังเป็นดำนะครับ ล้อยังใหม่กริปดุมนะครับ ตัวดุมล้อยังอยู่เดิมๆนะสียังกริปอยู่เลยนะครับ เฟรมชัสซีสียังใหม่ๆเงาๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่คือสีเดิมจากป้ายแดงเลยนะครับ รถไม่มีตัดต่อไม่มีเว้าชัสซีไม่มีรถทรงปาตีแน่นอนนะครับ บอกเลยเขาเราขายรถเดิมนะครับ ขายรถเดิมสภาพเดิมนะครับ นี่ตัวพอที่ตัวถังดูดิครับ ดังได้รถใหม่ๆแบบนี้โคตรคุ้มนะครับ ใครซื้อไปบอกเลยโคตรคุ้มนะครับ ด้านท้ายไฟเบรกตัวที่สามอยู่ตรงกลางนะครับ ระบบไฟไฟและหมอกมีให้ครบ ตัวแม็กไลเนอร์และของ จี ไอ ด้วยนะครับ กันชนท้ายนะครับ มีกล้องถอยพร้อมตัวหูจับเป็นโครเมียมมาให้ และมีกล้องด้านในเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไฟท้ายเป็น double black สองสี่เหลี่ยมสองวงนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องก็เดิมแล้ว ด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์ให้ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนะครับ บอกเลยจะทงจะถอยไม่ใช่ปัญหานะครับ สวยคุ้มค่าเลยนะครับ ช่วงล่างช่วงล่างเดิมๆนะครับ แหนบสามนะครับแหนบสามบรรทุกก็บรรทุกได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่านิ่มแน่นอนนะครับ ไม่ไม่แบบไม่ใช่ว่าขึ้นลูกหน้าทีหลังหักไม่ใช่นะครับนี่แบบนี้ช่วงล่างนุ่มนะครับ ตัว M ตัวท็อปนะครับ ตัว M ตัวท็อปนะครับแม็กไลเนอร์ยังใหม่กริปนะครับ เจ้าของก็ใช้งานมาอย่างดีนะครับ ไม่มีใช้สมบุกสมบันแน่นอนนะครับ สภาพยังใหม่ใช้ถนอมมากนะครับรางน้ำเดิมๆนะครับ ท้ายเดิมหัวนน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิม โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นฝุ่นนะ เป็นฝุ่นนะอย่าตกใจนะครับ นี่คือฝุ่นนะน่ะ ไม่มีชนนะครับ และนี่คือฝุ่นนะครับ อ่าเม็ดอาร์คโครงสร้างเห็นไหมครับ สภาพเดิมนะครับ นี่เดิมเดิม เดิม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันผ่อนอยู่หมื่นสามหมื่นสี่ดอกเบี้ยสองบาทกว่านะครับ ผ่อนได้สองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีเลือกได้เลยนะครับ หรือซื้อสดก็ได้นะครับ สนใจก็โทรมาเลยนะครับ คุยกันตรงๆนะครับ ง่ายๆนะครับ เฟรมฝั่งนี้ก็เดิมๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มีชนนะครับ อ่าแล้วมาดูต่อนะครับ กันศาสตร์มีมาให้ติดให้แล้วนะ ของแท้เลย นี่ครับ ติดให้แล้วนะครับ หลังคา เดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับเบาะหนังนะครับเบาะหนังคูแม็กนะไม่อมซับความร้อนนะครับสีหนึ่ง สอง สามได้เท่ากันทั้งหมดนะครับของเดิมจากโรงงานเลยนะครับของเดิมนะครับ พื้นนะครับตัวพื้นรองนะก็ของเดิมแท้นะครับแล้วดูรอย mark คิว ซี นะนี่ยังอยู่ครบๆเลยนะครับ ยังอยู่ครบๆเลยนะครับรอย mark จากของป้ายแดงยังอยู่เลยนะครับ ได้เหมือนของรถใหม่แกะกล่องเลยนะครับซื้ออย่างนี้คุ้มแน่นอนนะครับ อ่ะสมัยที่ซ้ายขวามีครบนะครับสามถ้ากุญแจไม่มีอัลแปดหมดก็แกะแล้วก็ไขตรงนี้เอาได้นะครับเห็นไหมมีครบนะครับสวยนะครับเบาะ อ่าเบาะนะเบาะก่อนได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังแล้วก็ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับปรับไฟฟ้าได้ขึ้นลงนะครับ หกทิศทางนะครับหกทิศทางเลยนะครับ และดูนะครับ Mark คิว ซี โครงสร้างเดิมๆนะครับนี่โครงสร้างเดิมๆนะครับนี่เดิมๆเดิมๆนะครับ Mark คิว ซี โรงงานอยู่ครบๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับโครงสร้างเดิมสีเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ ตัว Traction Control มีมาให้ ปุ่ม Auto Off นะครับตัว Off อ่า Off กำลังเครื่องก็มีมาให้ครบแล้วก็มีตัว Cruise Control นะครับ Adaptive มาให้ครบเลยเห็นไหมครับ ปรับระยะนะครับการผ่อนแรงได้นะครับมีเซ็นเซอร์ให้ครบด้วยนะครับมีกล้องด้านหน้านี่คือกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับปรับความเร็วนะครับ มีให้ครบเหมือนกันจอนะครับเป็นจอทัชสกรีนจอใหญ่นะครับมีแอร์ออโต้มาให้อีกนะครับ ได้แอร์ออโต้อิสระซ้ายขวากล้องพร้อมจอมีให้ครบจอใหญ่สุดแล้วนะครับตัว M นะท็อปสุดนะครับราคาถูกด้วยนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ตรงออปชันตรงนี้จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ center lock มีมาให้ปรับพับไฟฟ้านะครับอ่ะ คราวนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวเบรกสตาร์ทเลยนะครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ทนะครับปึ๊บ อ่ะติดแล้วนะครับป้ายเข้าศูนย์อยู่ด้วยนะครับนี่เห็นไหมเข้าศูนย์มาที่สองหมื่นอ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันครั้งต่อไปที่สองหมื่นเก้าพันโลซึ่งคันนี้มันวิ่งไปอยู่แค่สองหมื่นเจ็ดพันนะครับครั้งต่อไปเข้าอีกอีกประมาณ สองพัน โลถึงค่อยเข้าศูนย์อีกรอบนึงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงอย่าเป้จัดการให้เปลี่ยนของเหลวให้ไปเลยนะครับผมครบไปแถมไปให้ลูกค้าครบๆดูแลให้หมดนะครับจัดการให้นะครับเป็นกันเองนะครับคุยง่ายเป็นกันเองนะครับบ้านๆง่ายๆนี่แหละครับ อ่าคอนโซลกลางเป็นบุนุ่มนะครับเป็นบุนุ่มแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ สวยกิฟนะครับสวยกิฟเลยจอทัชสกรีนนะครับจอทัชสกรีนนะครับ บอกทิศเข็มทิศทางมีให้นะครับบอกบอกเพลงให้ครบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับแอร์เดอร์ออโต้เป็น dual ก็มีอิสระซ้ายขวานะครับอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ ผสมเสียงมีให้ครบนะครับ บลูทูธมีให้นะครับไวฟงไวไฟต่อได้กล้องก็ต่อได้ครบเหมือนกันนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเขาแกถอยให้ดูเนี่ยครับมีกล้องบอกแนวระยะให้ครบแบบนี้เลยนะครับ มีแนวระยะบอกให้ครบๆนะครับจอนะผมไม่แกะนะเนี่ยยังไม่แกะนะครับให้ลูกค้าเจ้าของให้เจ้าของมามาแกะเองนะครับใครซื้อก็เป็นเจ้าของนะครับเอาไปแกะเองนะครับเพราะรถมันใหม่นะครับรถใหม่อยู่นะครับ กล่อง cool box มีให้นะครับนี่เห็นไหมคือใส่เก็บของเก็บของได้ตรงนี้นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ เอกสารอยู่ครบนะครับ เอกสารอยู่ครบนะครับร้อยสิบแรงม้านะครับนั่งสองตอนท้ายบรรทุกนะครับ รถจดผลิตปี ปีเออไม่ใช่วันที่ยี่สิบห้าปีเมษายนนะครับหก หกห้าเออหกหกนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมาจากอุดรเนาะ อ่าอุดรนะครับ อุดรนะใครชอบก็จัดได้เลยนะครับไมล์สองหมื่นเจ็ดพันโลนะครับ ใครชอบก็จัดน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับโครงสร้างเดิมนะครับสวยๆเลยนะครับใช้งานได้ยาวๆนะ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ บอกเลยครับน่าใช้น่าซื้อนะครับ จุด ชาร์จ power มีให้นะครับมีให้ครบเกียร์ออโต้นะ อ่า เครื่องเดินอย่างเงี้ยปกตินะครับ ด้านหน้าเป็นยังไงมาดูมาดูหน่อยนะครับ ด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์มีให้เยอะเลยนะครับ ผมจะบอกว่าตัวฉีกกระจกนะสายยางเขาเรียกว่าเปลี่ยนมาใหม่แล้วไปอยู่ตัวปัดน้ำฝนเลยนะครับ อ่าเปิดสตาร์ทเครื่องวอร์มเครื่องนะครับคันนี้นะผมบอกเลยนะครับยังไม่เปลี่ยนของเหลวใดทั้งสิ้นนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่รถเนี่ยเข้าศูนย์มาตลอดเลยนะครับเช็คระยะมาเรียบร้อยนะครับ ครั้งต่อไปนะครับก็เข้าศูนย์ที่สองแสนเอ้ยไม่ใช่สองแสนสองหมื่นเก้าพันโลนะครับ คันหน้าเดิมนะครับคันหน้าสีเดิมสีเทาแลมโบนะครับสีเดิมรอยมาร์คซี อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับนี่ยังอยู่ครบๆเลย ฝาหม้อน้ำต่างๆได้สภาพเดิมรอยมาร์คซีโรงงานอยู่ครบๆนะครับนี่เห็นไหมอ่าฝาเดิมนะครับตอนนี้อย่าเปิดนะถ้ามันร้อนอยู่อย่าเปิดเด็ดขาดนะพุ่งใส่หน้านะครับห้ามนะ เครื่องเดิมนะครับตัว ISUZU ดี ไอ นะครับเทอร์โบมีให้หนึ่งลูกนะครับ ฝาเดิมสติกเกอร์เดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ได้เดิมจากโรงงานนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆสภาพเดิมนะครับ สายฟงสายไฟสวยเดิมเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ก็มีครบนะครับนี่ มีครบเลยนะครับ กรองดูดอากาศนะครับอยู่ครบใช้งานได้ปกตินะครับคันหน้าเดิมรอยมาร์คซีนี่ครับ อยู่ครบๆนะครับคันหน้าเดิมนะครับรับประกันให้ด้วยจากทางบริษัทนะครับเราเป็นบริษัทเราไม่ใช่เต็นท์นะเราไม่ได้เต็นท์ข้างทางใดทั้งสิ้นนะเราเป็นบริษัทใหญ่นะครับขายมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับ นี่ครับอีซูซุมอเตอร์แผ่นเพจอยู่ครบโมเดลโมเดลเลขเฟรมบอกครบๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เลขเฟรมเลขคลัตช์คัสซีเห็นไหมครับ เนี่ยบอกหมดเลยนะครับตัวเครื่องเป็น อาร์ แซด สี่ อี นะครับนี่นะครับเครื่องเดิมเขานะครับ ถาดต่างๆสภาพเดิมสวยนะครับกองโซล่าอยู่ครบนะครับนี่หัวนงหัวน็อตเดิม สภาพเดิมแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับฝาเดิมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข ใครสนใจนะครับติดต่อมาหาเป้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ ISUZU D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว M นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว M คันนี้เลย อ่าสำหรับใครสนใจนะครับในตัวกระบะนะครับสี่ประตูปียี่สิบสามรถปีเดียวนะครับปีใหม่ใหม่สักสองหมื่นเจ็ดพันโลสีเทาแลมโบหาโคตรยากและที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับมีการันตีรับประกันให้จากทางบริษัทด้วยตรวจให้มากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสามรายการนะครับรับประกันว่ารถสภาพสวยตรงปกแน่นอนนะครับถ้าอยากได้กระบะสวยมือสองถูกกว่าป้ายแดงไปประมาณถ้าเอาใหม่ปีสามอย่างเงี้ยนะครับปกตินะครับมันจะออกมันจะถูกกว่ามันแค่แสนเดียวนี่คือถูกกว่าสองแสนกว่าถึงสามแสนบาทเลยนะครับหน้าใหม่สวยตัวท็อปแบบนี้นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับสนใจทักมาเลยนะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้รับประกันการันตีให้เร็วรถสวยตรงปกแน่นอนนะครับเป้เป็นช่างรับตรวจรถรับดูรถนะครับรถคันนี้สวยตรงปกแน่นอนนะครับใครสนใจ ISUZU นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปียี่สิบสาม ตัว M ตัวท็อป กล้อง เอ ดี เอ เอส มีมาให้เซ็นเซอร์รอบคันแบบนี้ติดต่อมาเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมันจบนะครับอย่าลืมโทรหาเป้ add ไลน์มานะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ